เอาละครับ ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีชาวเกม GTA V FiveM Roleplay Boxing ทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ PI Gamer วันนี้ก็มี mod มารีวิวนะครับ แล้วก็แจกเหมือนเดิมนะครับ ช่องนี้แจกนะครับ ผมไม่คิดที่จะขาย mod กินอยู่แล้วนะครับ mod ตัวล่าสุดที่แจกไปนะครับวันก่อนครับไอตัว ENB ที่ทำให้มีหยดน้ำบนหน้าจอนะครับ ผมแจกนะครับในดิสนะครับ ก็ไปดาวน์โหลดนะครับ เอามาใช้กันนะครับ วันนี้จะลง ENB หรือว่าจะปิด ENB ดีนะครับ ถ้าผมปิด ENB ก็ ลักษณะก็จะเป็นอันนี้ก็คือการใช้งานของ ENB นะครับนี่มีทั้งคลื่นน้ำมีทั้งอะไรต่างๆนะครับ สวย นะครับ นี่คือ mod นะครับ mod ในวันนี้มีชื่อว่า GTX-V Graphic นะครับ สวยอ่ะผมนั่งดูแล้วในการที่เราเอา mod ตัวนี้มาผสมกันเนี่ยเฮ้ยมันสวยนะ ก่อนที่ จะไปดูอย่างอื่นเนี่ย ผมขอไปดูในน้ำก่อนนะครับ มันสวยขนาดไหนในน้ำ มา ตามน้ำได้ยัง ว้าว แล้วดูแสงในน้ำสิ จริงอ่ะ มา ทำไมมันเบลอเบลออ่ะมืดมืดอ่ะ ขอดูลึกๆหน่อย เนี่ยโอ้ยน้ำสวยอ่ะ พลัง ENB ชัดๆเลยนะอย่างนี้ ในน้ำเนี่ยสวยนะ แต่มันทึบนะ มันไม่สว่าง มันไม่โปร่ง มันไม่สว่างน้ำเนี่ย ลักษณะในน้ำจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตายไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวตายขึ้นฝั่งก่อนแล้วกัน อันนี้คือการใช้งานของ ENB ไปด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้เห็นรายละเอียดที่ค่อนข้างดี วันนี้ผมเปิด VSync นะครับแล้วกัน มา โอเค เดี๋ยวปรับขนาดให้ดูแล้วกันครับว่า FPS เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็ โอเค ตามที่เราเห็น ไป ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะ ลงพื้น ไอ้พวกนี้นะครับ มันเกิดจาก ENB ENB กับ Reshade เนี่ย มันลงติดทุกประเทศ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีมาก วันนี้ผมเปิด VSync นะครับ ปรับสุดแน่นอน สุดทุกอย่างจริง ๆ นะครับ บอกเลยว่าปรับสุดทุกอย่างนะครับ แต่ในส่วนของ ลบรอยหยักนะครับ ผมไม่ได้เปิดนะครับ ประมาณนี้เลย very high ทั้งหมด ทุกดอกใส่สุดทุกดอกประมาณนี้นะครับ ซึ่ง mod นะมันไม่ได้กินสเปคอะไรเลย ถ้ามันกินสเปคมันเกิดจาก ENB ผมจะทำการปิด ENB ให้ดูแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ มา คลิกตรง global ตัวนี้นะครับ ออกปุ๊บทุกอย่างหายหมดกด save นะครับ ENB ที่เราลงไปนะครับ มันจะหายไปหมดเลยนะครับ หรือว่ามันจะไม่เซฟนั่นเองค่าที่เราลง ENB นะครับ หน้าจอเนี่ย วิ่งอยู่ประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ CPU 10 กว่าถึง 20 FPS 75 นะครับ ผมทำการ OC จอนะครับ แล้วก็ทำการล็อก FPS ไว้นะครับ เปิด VSync นั่นเอง เนี่ย ลักษณะโดยรวมก็จะเป็นอย่างนี้ถ้าไม่มี ENB นะครับ มันมีก้อนเมฆด้วยเหรอ นะครับไม่มั่นใจนะเพราะว่า mod เนี่ยมันทำมาเป็นปีแล้วนะ mod ตัวนี้เนี่ยมันทำมานานแล้วนะครับไม่ใช่ว่าเพิ่งทำนะฮะผมทำมาตั้งนานแล้วนะครับ เสียดายที่ช่องผมบินก็เลยแบบว่า นั่นแหละก็เลยไม่ได้เห็นรายละเอียด อนาคตจะไปได้ดีกว่านี้นะครับถ้า YouTube ผมไม่บินนะบอกได้เลย มาเดี๋ยวขอมาดูบริเวณนี้สักหน่อย โอเค ผมลง mod ถนนไปด้วยนะครับตัวนี้มีชื่อว่า Road of Europe หรือว่าถนนยุโรป 2K นะครับการปรับสุดเนี่ยเราได้เห็นรายละเอียดแน่นอนในเกมซึ่งมันสวยมากเลยรายละเอียดเนี่ย นะครับมันไม่ได้กิน FPS เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมขนาดผมปรับ Very High ทั้งหมดนะครับเปิด VSync นะ ถ้าผมปิด VSync จะเป็นยังไง กด MX on แล้วกันนะครับนี่นะครับ MXA on นะครับปิดเนี่ยปรับสุดก็อยู่นอกเมืองได้ประมาณนี้แหละนะครับการ์ดจอมันวิ่งไม่เต็ม 100% ด้วยซ้ำนะครับมันได้ FPS แค่นี้จริงๆมันตันที่ตัวเกมเองนะครับเพราะว่า การ์ดจอเนี่ยมันไม่ได้ร้อยแช่แต่ FPS มันได้แค่นี้นะครับนี่ทำความเข้าใจก่อนนะครับ ReShade ไม่ได้ลงนะครับไม่ได้ใช้งาน ReShade นะ ก็ถือว่าโอเคนะ เอาปั๊มระเบิดทำไมไม่ตายวะเนี่ย ผมว่าไม่น่าจะมีอะไรอธิบายเพิ่มเติมไปแล้วนะเดี๋ยวตอนกลางคืนสิโอ้ดูแสง ว้าว ว้าวเฮ้ยมันเล่นแสงด้วยนะ สมกับคำว่า GTX นะครับมันมี GTX แล้วก็ RTX ด้วยนะครับเดี๋ยวรีวิวให้ดู เฮ้ยแสงสวยอ่ะ ได้อะ mod ฟรีนะครับไม่มี เสียตังค์แน่นอนนะครับช่องนี้นะครับบอกเลยว่าผมไม่คิดที่จะขาย mod กินครับเพราะว่าปัจจุบันนี้รวยแล้วนะครับรวยน้ำใจนะครับ ไม่ตอนกลางคืนมันสวยนะขนาดไม่ได้ลง ReShade เลยนะ มันไม่มืดเลยนะ เนี่ย mod บางตัวนะครับมันจะมืดตึ๊บเลยนะอันนี้ขนาดไม่ได้ลง ReShade นะครับเดี๋ยวก็มาดู ReShade เพิ่มเติมสักหน่อย36แล้วกัน ปึ๊บอ่ะ โอ้โหโทนเนี่ยดูสวยขึ้นเลยนะ100 fps ก็ปรับสุดถ้าได้ fps เยอะขนาดนี้ก็ปรับสุดดีกว่านะครับอย่าปรับตัดเลยนะครับ พอแล้วหรือเปล่านะครับเนี่ยประมาณนี้มันสวยนะ ใช้ได้นะครับไม่ได้น่าเกลียดนะครับถือว่าสวยเลยแล้วก็สว่างมากเลยนะพอเราลง ReShade ไปแล้วเนี่ยสว่างขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับก็ผมจะปิด ReShade แล้วกันนะครับ เนี่ย พลังดิบประมาณนี้โอเคอยู่นะฮะไม่มืดนะครับ แล้วก็สว่างมากเลยตอนกลางคืนโอ้โห เพราะว่ากลางคืนอ่ะโคตรสวยนะแบบนี้ ได้อยู่นะครับ มันเป็น mod ฟรีจากหน้าเว็บไซต์กราฟิก GTA มันเป็น mod ฟรีจากในส่วนของหน้าเว็บไซต์ GTA 5 นะครับ mod.com นะครับก็ประมาณนี้แล้วกัน ใช้ ENB ดีกว่านะครับเพราะว่าใช้ ENB เนี่ย สวยกว่าได้เห็นรายละเอียดอะไรที่ดีกว่านะครับเนี่ยแค่เรากดติ๊กตัว global แล้วก็กด save แค่นั้นเองนะครับ เนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้จะมีหยดน้ำตลอดนะครับ จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ ENB ไม่เกี่ยวนะครับ เราสามารถปิดได้ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกัน ไปสอนโหลดสอนลงกันดีกว่า ไป โอเคนะครับ เราก็อยู่กันที่หน้าเว็บไซต์ Graphic by PI Gamer ตัวนี้เป็น GTX V Graphic ซึ่งสวยอยู่นะ ผมว่ามันได้อยู่นะครับ เนี่ย ตอนที่ผม test เมืองคิงก็น่าจะลง ReShade ด้วยเพราะว่าตัวละครเนี่ยมันดูขาวมากนะครับ ก็มาดาวน์โหลดนะกลางคืนมันก็สวยกลางวันมันก็สวยนะครับ ลง mod ถนนจับคู่ลง ENB ไปด้วยก็ได้ อันนี้แล้วแต่นะครับ ลงแค่ตัว mod ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ มากดดาวน์โหลดนะครับ โอเคนะครับ มีไฟล์ประมาณ5เมก ไฟล์เล็กมากเลย5เมก mod ตัวนี้ผมลงไปตั้งแต่เดือนกุมภานะครับ กุมภาอ่ะโอเค แสดงในโฟลเดอร์แล้วกัน ดาวน์โหลดแล้วนะ ผมลงแล้ว ก็คลิกขวาแล้วเลือก Copy ก็ได้หรือ Cut ก็ได้นะครับ มาที่ตัว mod ประมาณนี้นะครับ ก็พับหน้าต่างมานะครับ มาที่ไอคอน FiveM คลิกขวานะครับ Open File Location นะครับ FiveM Application Data นะครับ หรือว่าตัวหอยทากนั่นเอง มาที่โฟลเดอร์ mod นะครับ แล้วก็คลิกขวาแล้วเลือก Place นะครับ เพื่อวางนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ อีกหนึ่งตัวก็จะเป็นในส่วนของ Road of Europe นะครับ 2K หรือว่า Road of Europe นั่นแหละ หรือว่าถนน 2K ก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วกันครับ หวังว่าท่านผู้ชมคงจะชอบแล้วกันครับกับ mod ตัวนี้อย่าง RTX V Graphic ก็ฝาก mod ตัวนี้เอาไว้ด้วยแล้วกันค่ะใครที่กำลังมองหา mod ลงใน FiveM ผมฝาก mod ตัวนี้เอาไว้ด้วย แล้วก็ฝาก Channel PI Gamer ไว้ด้วยนะครับ ฝากหน้า Discord ฝากหน้าเว็บไซต์นะครับ ผมทำ mod แจกฟรีนะครับ ทุกตัวผมแจกฟรีแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมสร้างเองนะครับ เป็นงานที่เอามาสร้างแล้วก็แจกฟรี ก็คลิปนี้ประมาณนี้ หากใครที่ชอบก็สามารถกดไลค์นะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเอาไว้ให้ได้นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ